มาดูความรู้สึกของคนที่เรานึกถึงกันดูนะคะว่าเออวันนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา จะเป็นแรนดอมเช่นเคยนะคะ โอเคก่อนอื่นจะมาขอเช็คพลังงานก่อนนะว่าคนที่มาดูคลิปนี้มีลักษณะยังไงหรือว่ามีเรื่องกังวลใจเรื่องอะไรนะคะตอนนี้ พญาสุขี พระแม่อุมา ท้าววิรุฬปักษ์ ตอนนี้กำลังคิดเครียดในเรื่องของเรื่องการเงินการทำมาหากินหรือเปล่าคือตอนนี้ทำงานหนักมาก คือทำงานทุกวันเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันก็แบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้กินตลอด เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเออมีความ ต้องดูแลบริวารอะไรเงี้ยซึ่งบริวารไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีความเครียดมีความหวาดระแวงในเรื่องของ บุคคลคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยกันอะไรเงี้ย นะคะ ต่างคนต่างไม่ไว้ใจเราก็ไม่ไว้ใจเขาเขาก็ไม่ไว้ใจเราอะไรเงี้ย อาจจะมีเรื่องขัดเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะแต่ตอนนี้เราเป็นช่วงที่เราแบบกำลังบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆการงานใหม่ๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นมันก็ยังไม่แข็งแรงมากขนาดนั้นนะคะ จริงๆมันมีปัญหาเข้ามาเยอะแหละแต่จริงๆอ่ะเราก็เอาอยู่แหละแต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้มันยังนิ่งๆอยู่มันยังทรงๆนะคะ อะไรประมาณนี้ด้วยรายได้ รายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยมันเป็นการหมุนเงินที่แบบว่าค่อนข้างที่จะช็อตหรือว่าบางทีมีเงินเราก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ไม่ได้ใช้เงินอะเรางกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าใช่ไปต่อนะคะ ทำไมก็ฟังดูก็ได้เผื่อมันตรงเนาะในช่วงวิกฤตแบบนี้ อ่ะ แล้วในเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับเรา พระแม่ปราวตี พระเพลิง พระพรหมฤาษี คนคนนี้เขามีอายุที่มากกว่าหรือเปล่าเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนครูบาอาจารย์รักสันโดษแล้วก็ชอบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเอ็นดูเรานะอยาก support อยากช่วยเหลือ แต่ว่า เออ มันมีความรู้สึกหึงหวง ห่วงในใจอาจจะมีบางอย่างที่เขาแบบ ค่อนข้างจะร้อนใจอยากให้มันถึงไวๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้สำเร็จไวๆในเรื่องของการที่แบบ เขาอยากดูแลเราอะอะไรประมาณนี้นะคะเออ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ตอนนี้เราก็เหมือน ต่างคนต่าง support กันหรือว่าเขาเป็นคนที่เหมือนผู้ใหญ่ใจดีคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึก ร้อนใจ มีความไม่พอใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ในเรื่องของการที่แบบ มันเคยเคยมีความรู้สึกที่แบบว่ามันเคยผิดหวังในเรื่องในอดีตมาก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องการคำปรึกษาด่วนๆเลยว่าเออจะเอาไงกับเรื่องของเราดีอะไรประมาณนี้นะคะเขาอาจจะปรึกษาผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยว่าจะเอาไงต่อกับเรานะเขาเหมือนกับว่าเขาอยากช่วยเหลืออยาก support เราอะไรประมาณนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ